เพิ่นอันนั้นข้อยยังว่าบ่เป็นปานใด
งัวก็เบิด3-4 โตก็บ่มี <laughs> บ่มี
งัวก็เบิด3-4โตแล้วเนาะก็
เพิ่นไปของัวหยามาเลี้ยงเดี๋ยวนี้
ว่าง่าย จนเพิ่นจนไปเลี้ยงงัวเขาเอาลูกมันซั่นบ่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านนากอยหรือว่าบ้านโนนสำราญนครไกรสอนคือเก่าเนาะพี่น้องพอดีว่ามีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะเพิ่นอยากให้มาถ่ายลูกเพิ่นเพิ่นว่าลูกเพิ่นเป็นพิกลพิการนี่แหละ เดินบ่ได้แหละพี่น้องเฮาก็เป็นจักปีแหละเดี๋ยวจังไปถามนำกันเนาะเพิ่นว่า เงินหาหมกหาหมอก็บ่มีเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากให้ถ่ายเพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีด้วยใจบุญเนาะเห็นยันไปช่วยเหลือเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะ ก็ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะไปถาม อันว่าเป็นกกปลายสาเหตุหรือความเป็นมาจังใดเนาะเฮือนเพิ่นก็อยู่ทางหลังเฮานี่แหละเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลย นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปแบบเทิงๆเลยเนาะ
น่ะพัดลมก็ห้าง พัดลมก็ห้างเขามีอันเป่าเลยมีซ้ำเครื่อง เป่าบนมือบนเวทมันออกห้อนสับบ่เลย
สบายดีเอ้ย
สบายดี
โดย เจ้าน่ะซื้ออะไรเนาะ
ชื่อดอน
ซื้อดอนเด้หมอหำนี่เด้
นี่ท้าไพ
อายุจักปีแล้ว
ไป อายุ13 ปีแล้วไปบ่ได้3-4 ปีนี่แหละ
3-4 ปีแล้ว
ไปโรงเรียนแหละหมู่ยกล้อรถถีบ แล้วหัวแตก
รถที่บ่สาเหตุเหตุให้เป็นแนวนี้นะ
แม่น
ว้า
หัวแตกเลยยิบมันซักยาแหละหมอว่าบ่ไปโรงหมอก็ยา
บ่ซักยาอยู่ไสนี่
ซักยาในบ้านหมอเข้ามาแล้วหมอซักยาให้บ่ไปโรงหมอก็ยาแล้ว ได้ทิศหนึ่งแล้วเพิ่นย่างแยกชุบแล้วไปเป่านี่ไปเป่าแล้วบ่เซา ไปส่องไผอยู่โรงหมอเพิ่นว่าก้นกบเพิ่นแตกแล้วพิการเลยไปบ่ได้เลย
แต่อีตนเพิ่นเนาะแต่กี้กับ
แต่กี้คานได้เดี๋ยวนี้คานก็บ่ได้อาศัยแต่ก้นทูดก้นนี่บาดเปื่อยว่าแล้วนี่ เพิ่นเบิ่ง มานอนลง ก้นนี่เมื่อยแต่ใส่ยาเลย
โอ้พี่น้องก้นเปื่อยเนาะ
เป็น ตอนนี้นั่นเช้าแล้วเป็นครั้งนี้อีกของอาศัยนั่งแต่แข้งเดียวเลยจ้ะทูดก็อาศัยแต่ก้นทูด
โอ้ ปิดไว้อ่ะ
เมื่อยแต่ ยานั่นจะมาจักแนวใส่เลย บอกให้หมอมาซักยาปัวให้มื้อนั้นหมอก็ว่ายอมแล้วแล้วอ่ะ
เคยไปอั่นโรงหมอใหญ่ๆบ่เนี่ยไปอย่างโรงหมอแขวงค่ะ
ไปโรงหมอแขวงก็ไป ไปบ่อนบำบัดก็ไปเพิ่นว่ามันบ่หาย ไม่ต้องใส่บำบัดตลอดมันผัดเคลื่อนบ่ได้ไปบ่ได้ไปแล้วมันปวดมันไห้แล้วบ่ได้เอาไป มันบ่ไป
เฮ็ดอะไรดีเนาะบัดนี้
ลงหลุมลงล่างก็บ่ได้อยู่แต่เทิงเฮือนนี่นะฮ้อนเป่าพัดลมจนเพ่เบิดเลย พัดลม3โตนี่เพ่เบิดเลยสอดอันนี้ก็แปลงวานพอได้เป่า
ตะกี้ก็แข็งแรงปกติตั้งแต่ตกรถถีบมาแล้วเป็นอันนี้เลย
ปกติ เป็นเลย
เออสร้างเป็นเนาะ
ขอโครงการเขามาช่วยเหลือขอแบบบางหันก็บ่ได้
อืม
แม่ก็ไป พิการมือ จักตัดอยู่เมืองไทย
อืม
ตอน15-16 ปี
จักบ่ตัดมือเจ้านะ
แม่น เวลาเฮ็ดเวียกหนักเลยก็ปวดเส้น
เออ อืม
ไปขอนำเพิ่นบางหันโครงการเขามาช่วยเหลือ
ว้าวแล้วก็เนาะจากปกติอันเพิ่นเป็นคนที่แบบแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง มันตกรถถีบแล้วเป็นนั่นนี่ก็บ่สามารถกลับไปเป็นคือเก่าได้
บ่เป็นได้ เฮียนก็บ่ได้เฮียนเลย
อื
ไปลงหลุมลงล่างก็บ่ได้
ม
มีแต่หามาให้กินอย่างเดียว ฮ้อนอยากลงตารางก็แม่ก็อุ้มบ่แพ้
แม่นได้ใหญ่เลย13 ปีเลยเนาะ
คุบกันเอาลง2-3เถื่อ ใช้พ่อบัดมาปาดใส่ซอดวังหัน งัวก็เบิด ดินดอนก็ขายปัวพ่อ
นาให้ก็พอได้เฮ็ดอยู่แล้วว่านาให้
ใส่ซอด ยังพอได้เฮ็ด
ข้าวก็บ่ได้อึดแล้วว่ามีกินอยู่แล้วว่า
ก็พอได้กินก็บ่กุ้มดอกจับจู้จับจอดเขาก็ได้
อ่า อ่าจับจุจับจอดเนาะพี่น้อง ทั้งหมดเจ้ามีลูกจักคนอ่ะเนี่ย
3 คน
เออสามคนนี้
คนที่สี่นะให้เอื้อย
อื ม สามสี่คน
ทุกอย่างเลี้ยงบ่กุ้มไม่ใช่แล้ว
อ่า เพื่อนชานก็มีเนาะ เพื่อนชานเพิ่นก็มีปกติพี่น้องแต่ว่าเนาะแต่ลูกเพิ่นนี่ติ
ตกยากแล้วเงินเท่าใดก็ม่วนแต่ผู้เดียว
หามาเบิดแล้วไหม
หมดเลย
อืมขายนาขายไร่ใช่ก็บ่เช้าเนาะ แปลว่าบ่มีวิธีอื่นเลยบ่แบบหมอเพิ่นบอกค่ะ แม่เพิ่นให้พี่น้องแต่อีต้นเพิ่นหลาย อืม อย่าให้เอ้ยอย่าให้ ต้นสงสารลูกเพิ่นเนาะข้อยก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดดอกพี่น้องเห็นเพิ่นอันนั้นข้อยยังว่าบ่เป็นปานใด
งัวก็บ่3-4 ตัวก็บ่มี
อื
<laughs> บ่มี
ม งัวก็เบิด3-4โตแล้วเนาะก็
ยังไปของงัวหยามาเลี้ยงเดี๋ยวนี้
ว่าง่าย จนเพิ่นจนไปอั่น ไปเลี้ยงงัวเขาเอาลูกมันซั่นบ่อืม
อ้ายก็เอามาไปกายนี่
อืมยังบ่ได้ลูกดอกเนาะ
ยัง
อืม
ไปขอชื่อจังที่สีเก่าเขามามุงให้ทันละมุง
อืม สิต้นสงสารเพิ่นเด้พี่น้อง คันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งเอื้อยอยากให้เพิ่นช่วยหยังลูกเจ้าแหน่
เจอล่อมาก
อ๋ออยากได้ล้อรถเข็นล้อรถเข็นพอได้เข็นเพิ่นไปสะดวกสบายแน่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย ใจตนเพิ่นหลายเนาะงัวควายไหนาสาโทเพิ่นก็ขายไปในส่วนหนึ่งแหละงัวจนบ่มีนะว่าง่ายๆก็ได้ ยังเหลือแต่นาพอได้เฮ็ด
อยากเฮ็ด เฮือนครัวพอได้ให้ลงไปอยู่ลุ่มพอได้คานเข้าห้องน้ำห้องในก็บ่มีเงิน
อ๋อ อยากให้เพิ่นอยู่ตาราง อยากเฮ็ดเฮือนนั่น
มันยากลำบากบ่ขึ้นบ่ลง
ครัวห้องน้อยๆให้เพิ่น
เฮ็ดยังบ่แล้วบ่มีเงินเฮ็ดต่อ
เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อยเด้อมันลงไปจังหน่อยเพิ่นเว้าว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเฮือนครัวอันเฮือน ใกล้ๆห้องน้ำให้ลูกเพิ่นนะพี่น้องพอได้ลงไปเข้าห้องน้ำมันสะดวกสบายเนาะเพราะว่านี่
พอได้อยู่ตะลุ่มตะลาง
ซอยเรือตัวเองบ่ได้เลยเนาะจากคนที่ปกติแข็งแรงปึงปังตกรถถีบสาเหตุก็ย้อนว่าหมู่ยกล้ออะไรเนาะไปเข้าโรงเรียนในบ้านตัวเจ้าของนี่บ่
แม่น
อ๋อ แล้วก็บ่ได้เรียนหนังสือเลย
บ่
แต่ก่อนเพิ่นเรียนอยู่ป.ได้ซะตอนเพิ่นเป็นอ๋อป.5
ป .5
สิไปม.แล้วเนาะ
เป็นคนดุแต่ยังน้อย
อืม
หาอยู่หากินดุ
เถื่อก็ยันเป็นเวรเป็นกรรมเพิ่นแหละเนาะ ก็คิดเบิ่งติล่ะจากคนแข็งแรงปกติก็ ไปมาก็บ่ได้แล้วบัดนี้ก็ได้ แต่บินหาคานยังก็ได้ปกติเลยบัดเป็นเข้าเป็นเข้าแล้วไปก็บ่ได้บัดนี้
เจ็บ คานบ่ได้2 ปีเลย
ป้า
มีแต่ใส่แต่ก้นจังว่าก้นบาด
ก้นจนบาดบ่เนาะมือเป็นหูบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ยาปัวก็ปัวอยู่คุมื้อยาไปซื้ออันนี้มาใส่
อ่า
เพิ่นว่าคอลลาพิวทั้งกินทั้งทา
อ่า
น้ำผลไม้ก็บ่ทันได้กวด
อืม
เพียงก็ขายใส่
สุดความสามารถของแม่แหละเนาะของพ่อแม่แหละ อยากให้ลูกเศร้าแต่ก็ บ่เศร้า หมอก็จนบ่จักแนวเฮ็ดแม่นบ่
ไอ้หมอมาสักยาปัวบาดให้
อืม อืมห้องหมอแขวงก็ไปมาแล้วเนาะ ซุมื้อนี่ก็ใช้แต่ฉีดยา
กิน
กินยาเอา
ถ้ามื้อใดเจ็บก็กิน
อันเจ็บก้นค่ะบ่
เจ็บเส้นเจ็บเอ็นบางเทื่อ
โอ้เจ็บไปทางโตเลย
บัดมันอยากดีดมันก็ดีดปึ้งแข้งขาเอ็นน่ะ
โอ้แสดงว่าเอ็น
เวลาอุ้มเวลาจมนี่เหี่ยวไหลเลย
อ่า
บ่รู้เมื่อ เหี่ยวออกบ่รู้เมื่อ
ลำบากเติบพี่น้องนี่เนาะ
จังหวะอยู่เทิงขึ้น
ขึ้นลงลำบาก
มันยาก
เวลาไปขี่ไปเหี่ยวก็ต้องให้พ่อให้แม่อุ้มเนาะขี่ลงปอง
พ่อบ่อยู่ก็ลำบากขี่ลงปล่องกับแม่ชวน
เออ
ขุดคุมพัง
เวลาขี่ลงปองก็ ขอเว่าขออนุญาตเนาะพี่น้องครับแม่ต้องลงไปเก็บอีกอยู่ตารางเนาะ เพิ่นว่าคันเป็นไปได้คันมีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งก็เพิ่นอยากได้รถเข็นเนาะเพิ่นว่า
อยากได้รถเข็นกับอยากเฮ็ดครัว
เออ
พอได้เทพื้นให้เพิ่นอยู่ตะลุ่มตะล่างเพราะมันเบาคานไปหันไปนี่
อยาก โดย อยากเฮ็ดครัวให้เพิ่นอยู่ตะลุ่มตะล่างแล้วก็ให้เพิ่นนอนอยู่พุ่นเนาะ แล้วก็พอได้เพิ่นค้านเขาห้องน้ำได้พี่น้องตูดเขาได้โจมเขามันจะง่ายนะว่าง่ายกันเนาะอันนี้เพื่อสิโจมลงเฮือนลงหยัง
อืม เพื่อสิอุ้มลงแต่เทิงเฮือน
มันเพิ่นก็ใหญ่พอแห้งน่ะเนาะผู้ที่ล้มขุบกันกับแม่
อืม
ยันตกบันดงบันไดเพิ่นแห้งสิ ยุ่งเข้ามาอีก
บางหันเจ็บท้องป้าลุงเพิ่นก็บ่สนใจเลย
อืม
เมื่อบ้านมื้อนั้น
อืม
เกือบแม่นตาย
อืม
ขี่ไหลอาบนอนแมบขี่อยู่
โอ
ป้าลุงเพิ่นบ่ถือกันเลย
้ ก็ ถือว่าน่าอยู่เนาะพี่น้องก็หนักพอสมควรอยู่เนาะเพราะบ่จักสิเบิ่งลูกบ่จักสิหยังเนาะ
โอ้ยลงเฮ็ดเวียกนี่แฮ่งยากแล้วบ่จัก เอางัวเพิ่นมาเลี้ยงก็เพิ่นมาคั่วลูกอีกแล่นลงไปเฮ็ดเวียกอีกยามเช้ามาส่งข้าว
อืม
ทายาให้
ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
เอาข้าวเอาน้ำให้กินทายาให้แล้วมาออกไปเฮ็ดเวียกอีกดำนาจังไหน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ดำนาบ่แฮ่งยาก
อืม อืมใครจะมีข้าวมีน้ำกินอยู่มีนาเฮ็ดอยู่เนาะ
ข้าวก็ จักสิกุ้มกินบ่กุ้มกินดอก
อืม
แต่ละปีก็ ยืมเพิ่นกินปีละสอบสองสอบ
อืมก็ยังดีอยู่
อืม
ยังดีแต่ว่ายืมบ่หลายเนาะ
อืม
ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้พี่น้อง
เงินสิซื้อน้ำ
แม่ก็จัก
มันก็ยังยากเลย
แม่ก็จักสิแล่นไปไสต่อแล่นไปไสเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่น
ปู่ย่าก็บ่มีพ่อแม่ก็ทุกข์ยากคือกัน
อืม อืมถูก
อยู่ไกลพ่อแม่ก็ได้
เจ้าแม่นคนบ้านนี่บ่
บ่พู้นเพิ่นอยู่ทางพู้นบ้านเหล่าบ้านโพนงิ้ว
เออนึกว่าคนบ้านนี้
ทางหนองไฮผู้บ้าน
มาเอาผัวบ้านนี้
แม่น
อืมพ่อแม่ก็ทุกข์ยากเนาะพี่น้อง
อืม
ก็ว่าแหละต่างคนต่างมีครอบครัวของไผของมันช่วยเหลือกันก็ ยากลำบากนะพี่น้องเอ้ย
อืม
งัวก็ไปอันเอางัวเขามาเลี้ยงเพื่อได้ลูกได้เต้าเนาะ
อืม
จักปีจะเพิ่นจึงให้ลูกตัวหนึ่ง
เพิ่นว่าปันกันแล้วแต่
อืม
คันใดก็ปันกันผู้ละโตกับลูกมัน
เออคันแม่นลูกมันก็สิ
งัวแม่สองโตเอามา
เออคันปีหนึ่งชั่วโมงมันได้ลูกกับปันกันนะสิเนาะอืมคันชั่วโมง
อืม งัวเอื้อยแม่หนึ่งเป็นสามแม่เอางัวเขามาเลี้ยง
อืมอืมเลี้ยงงัวซ้ำแม่ เอาละมานี่เนาะพี่น้องเนี่ยสิพาลงไปเบิ่งตารางเนาะบัดนี้ เพิ่นก็ให้แหละเพราะว่า อีต้นลูกเพิ่นเนาะนี่เด้หัวกระไดก็ลงแนวนี้เนาะพี่น้อง เวลาอุ้มลูกลงไปเทื่อหนึ่งเวลาอยู่เทิงเฮือนมันฮ้อนหลาย
อยากได้เพลง มานี่พอได้ถูกเนาะ
อืม ดินบล็อกมันก็สิบ่แพงปานใดดอก
เออนี่บ่อยากเห็นมองนี่บ่
นี่พอได้คานมานี่
เออนี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ซ้ำนี่แหละเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดมองนี้ให้ลูกเพิ่นอยู่ฮะ
ก็อีกอันนี้มัน
เออนี่
นี่ขึ้นมานี่
อืม
ก็มองนี่เนาะเพิ่นว่า ก็นี่ว่าทุกอย่างแหละเฮือนก็มีพอได้อยู่แต่ว่าขาดแต่ว่าสิแหละนี่ขาดแคลนอะไรว่าง่ายกันเนาะ
ขาดแค่ละคนใส่ลูกเบิดหยังครับ
ขาดแคลนยังก็คนสิลูกเบิด
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่ลาวเพิ่นก็มาเนาะให้เพิ่นจะเฮ็ดห้องนี่ลูกเพิ่นก็เฮือนครัวพอได้ให้ลูกเพิ่นคานหรือว่าโจมมานี่เข้าห้องน้ำวังนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า
ได้ข้างเข้าห้องน้ำห้องใน อาศัยเห็ดครัวบันดังไฟดังเนี่ยกะสิยาเห็ดในนี่ก็ได้ว่ามีต่อให้พอได้ให้ลูกลงมาอยู่หลุม
โดยก็นี่ก็เป็นห้องลูกซะคำว่าพื้นเนาะเขาเป็นไปได้นะเห็นห้องลูกวังนี้
อืม
ก็สิเป็นวัง
นั่งลิ้นพอได้นั่น
นั่งเล่น พอได้ให้ลูกเพิ่นอยู่นี่เนาะแล้วก็เข้าห้องน้ำสะดวกสบายบางนี่นะเพราะว่าอยู่เทิงผู้เทิงเฮือนจังซั่นเนาะพี่น้อง ต้อง ขี่หรือว่าถ่ายอะไรถ่ายลงมาตารางก็ต้องให้แม่ เอาไปถิ่มอีกเนาะ
อืม
ค่อนข้างลำบาก กะวอนผู้ใจบุญทุกท่านเนาะพี่น้อง คันอันนั้นก็ช่วยไปได้ก็ช่วยเนาะพี่น้องคนละ5 ละ 10ก็ได้เนาะรถเข็นนั่นแหละเอาง่ายๆก็รถเข็นเข็นลูกเพิ่นเวลาอยู่ตุลุงตุลางจะได้เข็นไปหันไปนี่เวลาอยากไปนะพี่น้องเพราะว่าถ้าสิให้กลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้แหละเนาะเพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกว่ากลับมาเป็นคือเก่าบ่ได้แล้ว
แม่น บ่ได้เพิ่นว่ามืดซิดเลย
มันสิแต่ว่ามันดนแล้ว แต่คันแรกๆใหม่ๆเพิ่นตกคำไปไว้หาหมอไว้ข้อยว่าน่าจะได้นะแต่นี่มัน
น่าสิเศร้า
3 ปีแล้วแม่นบ่เอ้ย
3สิฮอดปีที่4แล้ว
โหมันถึงแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดปีที่4แล้วมันกลับไปเป็นคือเก่าบ่ได้แล้วเพราะว่าห้องหมอเพิ่นก็ไปมาเบิดแล้วเนาะ
หาเงินได้มาเท่าใดก็ม่วนใส่แต่ยาพอได้ให้กินไปวันๆ
เดี๋ยวนี้ก็ม่วนสัตยาคือเก่าหั่นแหละกินพอว่ามันเทาบางเถื่อมันอยากกระตุกแล้วมันกระดีดเลย
เออ
แล้วก็ปวดไปเบิดทั้งโต ทุกข์ของคนเฮามันก็ต่างกันเนาะ
อืม
เว้ามาแล้วเว้าหลายก็อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันตื้นตันใจแม่แล้ว คือเจ็ดวังนี้ปกติเป็นเฮือนครัวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ก่อขึ้นมาแล้วก็เทพื้นให้เพิ่นแค่ลูกเพิ่นอยู่นี่ก็
เออใส่เล็กเอาก็ได้ดอกพอได้กั้นบ่ให้เป็ดให้ไก่เข้ามา
ใช้เล็กเอาก็ได้เพราะให้
พอได้ เทพื้น
เทพื้นกั้นบ่ให้เป็ดให้ไก่มันเข้ามานะพี่น้องเนาะให้ลูกอยู่นี่มันจะได้สะดวกสบายกับห้องน้ำแน่บ่ได้จมขึ้นจมลง
มัดยอดกับอันนี้
จมขึ้นจมลงมันก็ยากอะไรเนาะ หลักๆก็ตอนนี้หาเพิ่นอยากให้ซอยเรื่องรถเข็น แล้วก็คันเป็นไปได้ตัวนี้ก็นำก็ดีเนาะ
อืม
คันแม่นผู้ใจบุญเพิ่นเห็นนะพี่น้องเพิ่นเนาะอยากเฮ็ดบุญ อยากช่วยเหลือเพิ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่อง ทางคอยหรือว่า Facebook คอยได้เด้อพี่น้องก็เอาล่ะเอื้อยกับผู้แหละถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใจบุญเพิ่นติดต่อเข้ามาเฮาสิมาหาเอื้อยอีกเทื่อนึง
อืมขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย ก็เข้มแข็งแล้วเจ้าก็ได้ก็สู้ๆไปแหละเนาะเฮายังมีชีวิตอยู่ คันบ่ว่ามันบ่เซาบ่หายแล้วก็ ตามเวรตามกรรมเพิ่นแหละเนาะคนเฮาก็มีเวรมีกรรมมันต่างกันนั่นแหละเอื้อย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ข่อยกะสิเมื่อแหละเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจช่องสาวลาวสวรรค์ตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วเด้อเอ้ย
เออสบายดี
อยู่ดีมีแฮงโดยสบายดี